ใครโสดยกมือขึ้น วันนี้ค่ะจะมาชี้ช่องธุรกิจ 5 ธุรกิจค่ะที่ตอบรับกับกลุ่มคนโสดและกลุ่มที่อยู่เพียงลำพังนะคะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันค่ะค่าใช้จ่ายของคนกลุ่มนี้ต่อปีสูงถึง 1.4 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว MoneyTrick กับอิงกจพันธ์จะมาชวนคุยเรื่องนี้กันค่ะ วันนี้ค่ะเราหยิบยกข้อมูลจาก LWS นะคะของเครือ LPN Development ค่ะเขาบอกไว้ว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาคนโสดหรือว่าคนที่อยู่เพียงลำพังในประเทศไทยมีสูงถึง 7 ล้านครัวเรือนเลยทีเดียว ซึ่งเพิ่มขึ้น 10% จากปี 2555 ขณะที่ทั่วโลกค่ะมีคนโสดมากถึง 400 ล้านครัวเรือน ซึ่งตรงนี้เองนะคะทำให้แนวโน้มการเติบโตของคนที่อยู่เพียงคนเดียวนั้นมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉลี่ย 3.3% ต่อปีค่ะ เราเชื่อไหมคะว่าคนโสดในประเทศไทยเป็น1ใน 10 ที่ใช้จ่ายสูงที่สุดในเอเชียแปซิฟิกค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้ต่อปีสูงถึง 1.4 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ขณะที่รายได้อยู่ที่ 20,000 ถึง 40,000 บาทต่อเดือนค่ะยังไม่จบเท่านี้ค่ะ สิ่งที่ตอกย้ำว่าตลาดกลุ่มคนโสดกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องก็คือ LWS เขาไปสำรวจการพักอาศัยของคนที่อยู่คนเดียว คนที่อยู่ลำพัง หรือว่ากลุ่มคนโสดในคอนโดมิเนียม พบว่า 45% ของครัวเรือนอยู่คนเดียว และ 75% นั้นเป็นคนโสดค่ะตลาดใหญ่ขนาดนี้ แถมมูลค่าการใช้จ่ายยังสูงถึง 1.4 ล้านล้านบาทต่อปี วันนี้ MoneyTrick ก็เลยจะมาชี้ช่อง 5 ธุรกิจที่ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ และมีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นทุกปีด้วยค่ะ ธุรกิจแรกคือธุรกิจบ้านเช่าค่ะ การให้เช่าคอนโดมิเนียมหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ห้องพักต่างๆ ตอบโจทย์กลุ่มคนโสด เพราะว่าพฤติกรรมของคนเหล่านี้คือรักอิสระ ทำงานอย่างอิสระ ชอบท่องเที่ยว และมักจะย้ายที่อยู่อาศัยได้อย่างง่ายๆ คนกลุ่มนี้ค่ะก็เลยมองหาที่พักหรือว่าคอนโดมิเนียมที่สามารถให้เช่าได้แล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่อิสระของเขาได้ โดยเขามีงบประมาณในการใช้จ่ายหรือว่าจ่ายค่าเช่านะคะอยู่ที่เดือนละ 6,000 ถึง 10,000 บาท แต่ว่าสิ่งที่กลุ่มนี้มองหาก็คือความสะดวกสบายอย่างเช่นรถรับส่งระหว่างคอนโดที่พักอาศัยกับขนส่งสาธารณะ การจัดการเรื่องการขนย้ายสิ่งของขนย้ายบ้าน การทำความสะอาดแบบแพ็กเกจ ไปจนถึงการดูแลซ่อมแซมและต่อเติมบ้านค่ะ ธุรกิจที่ 2 ที่เรานำมาฝากกัน เพิ่ม option จากธุรกิจแรกค่ะ ก็คือการอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ ต้องบอกแบบนี้ว่ามีผลสำรวจค่ะว่าตอนนี้กลุ่มคนโสดหรือว่ากลุ่มคนที่อยู่เพียงลำพัง นิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยง โดยยกฐานะให้สัตว์เลี้ยงเหล่านั้นเป็นเหมือนลูกเลยนะคะ หรือว่าเรียกว่า Pet Parent นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะห้องเช่าบ้านเช่าหรือว่าคอนโดมิเนียมที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ จึงเป็นที่ต้องการอย่างมากและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น สิ่งที่คนกลุ่มนี้มองหานะคะ อย่างเช่น โรงพยาบาลสัตว์ ร้านขายอาหาร ร้านขายอุปกรณ์ขายสัตว์เลี้ยง ไปจนถึงที่รับฝากเลี้ยงค่ะ ก็จะทำให้ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้น เพราะว่ากำลังการใช้จ่ายของคนกลุ่มนี้นะคะ สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ถึง 10,000 บาทต่อปีเลยทีเดียว ต่อมาเป็นธุรกิจร้านอาหารสำหรับคนเดียว ต้องบอกว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 ผ่านพ้นไปค่ะ คนมักใช้ชีวิตประจำวันแบบคนเดียวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นร้านอาหาร ร้านบุฟเฟ่ต์ร้านหมูกระทะ ที่จัดโซนหรือว่าลดขนาดโต๊ะ ให้รองรับกลุ่มคนที่มาเพียงคนเดียวนั้น ก็จะได้รับการตอบรับมากยิ่งขึ้น เพราะว่า 50% ของคนกลุ่มนี้ชอบใช้ชีวิตนอกบ้าน ชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน แต่ว่าทำกิจกรรมหรือว่าใช้ชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ธุรกิจที่ 4 คือธุรกิจท่องเที่ยวคนเดียว แนวโน้มเติบโตสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ทั่วโลกมีการออกมาท่องเที่ยวคนเดียวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนโสดค่ะ ต่อปีเขาท่องเที่ยวถึง 5 ครั้งต่อปีเลยทีเดียว กลุ่มนี้กล้าใช้จ่าย ตัดสินใจเร็ว และมีแนวโน้มที่จะไม่สนใจโปรโมชั่นค่ะ แต่ว่าเน้นที่การใช้ชีวิตที่อิสระ การท่องเที่ยวที่อิสระมากกว่า ต่อไปธุรกิจที่ 5 ค่ะ ธุรกิจบริการเพื่อนรับจ้าง อันนี้ได้รับความนิยมสูงนะคะ ในเกาหลีใต้ จีน แล้วก็ญี่ปุ่น รวมถึงไทยด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ใช้บริการจะเป็นผู้หญิง เพราะว่าเขาต้องการคนที่คอยให้คำปรึกษา หรือว่าคนที่คอยรับฟังปัญหาของเขา ซึ่งมีแนวโน้มเติบโตมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันค่ะ ธุรกิจนี้ยังตอบโจทย์กลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุด้วย สำหรับคนที่ลูกหลานไม่มีเวลา ก็สามารถใช้บริการเพื่อรับจ้างให้พาไปหาหมอ มาดูแลในระหว่างวันได้ ซึ่งในปัจจุบันค่ะ ค่าบริการก็อยู่ที่ 250 ถึง 600 ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ ขณะเดียวกันค่ะ ธุรกิจนี้นะคะ ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุด้วยค่ะ จากแนวโน้มทั้ง 5 ธุรกิจที่บอกมานะคะ ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว ตอบรับกับกลุ่มคนโสด หรือว่ากลุ่มคนที่อยู่คนเดียวค่ะ คนที่เหงา 100% หลังจากนี้จะไม่เหงาอีกต่อไป ที่สำคัญในส่วนของผู้ประกอบการนะคะ ถ้ากำลังมองหาลู่ทางทางธุรกิจ กลุ่มคนโสดเนี่ยแหละค่ะกำลังเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ